ยินดีด้วยกับการแต่งงานนะคุณหมอใหญ่สวี
ขอบใจมากนะคุณหนูใหญ่กุยเสี่ยว
นายบินกี่โมงเหรอ
อ๋อยังมีเวลาอีกชั่วโมงอ่ะ พูดตรงๆนะขอบคุณเธอมากจริงๆที่สละเวลาเพื่อมาหาฉันโดยเฉพาะเนี่ย
ลูกฉันกำลังมา เขาบอกให้ฉันมาเจอนายก่อน
อืม
ไว้จะแนะนำให้รู้จักนะ
ได้
อ๋อ แป๊บนึงนะ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันกลัวเขาจะหาไม่เจอนะ
<laughs> นี่เธอนัดกับเด็กอายุสิบขวบหรือไงอะฮะ
เขาไม่เคยมาที่อาคารผู้โดยสารนี้ คิดว่าปกติแล้วคงไม่ค่อยได้นั่งเครื่องบินธรรมดาด้วยนะ
อ๋อเขากลัวเครื่องบินเหรอ
คือเขาเคยเรียนที่ปักกิ่ง สมัยนั้นคนได้นั่งเครื่องบินมีอยู่น้อย ต่อมาเขาก็ไปฉีหนิง ไปนานเป็นสิบกว่าปี เพิ่งจะกลับมาก็ปีนี้ อ่ะ พูดเรื่องของนายก่อนเถอะ
อ๋อ อ่า นี่คือบัญชีเงินฝากกับเลขบัญชีของฉันนะ
อืม ช่วงนี้ฉันต้องเก็บออมเงินไว้ ดังนั้น ให้นายยืมได้แค่สองในสามนะ รอเดือนหน้าสินทรัพย์ทางการเงินครบกำหนด ฉันจะเอาให้เพิ่ม มันจะทันไหม
ไม่มีปัญหา เฮ้ย เมื่อกี้ตอนฉันเห็นเธอเดินมาฉันก็นึกถึงครั้งแรกที่เราเจอกันเลย ฉันคิดว่าเด็กผู้หญิงที่ตอนนั้นร้องไห้งอแงเติบโตขึ้นมาอย่างดีและใช้ชีวิตได้ดีจนให้ฉันยืมเงินได้อะ <laughs>
นึกว่านายจะหาไม่เจอจนกะจะออกไปรับแล้วเนี่ย
เออ ฉันมีธุระต่อเนี่ยพวกเธอก็คุยกันไปนะ
อ้าว ไม่ดื่มหน่อยเหรอ
ไม่ดื่มแล้ว
ฉันยังไม่ได้แนะนำเขาเลยนะ
โอกาสยังมีเยอะแยะนะแล้วพบกันนะครับ
ดื่มกาแฟไหม พวกนายไม่ดื่มกาแฟกันเหรอ
ฉันดื่มกาแฟดำ
อ๋อพวกนายดื่มกาแฟด้วย
เธอเข้าใจอะไรผิด เรื่องงานของเราหรือเปล่า
ฉันแค่ไม่รู้น่ะก็เลยอยากรู้
ปี สองพันเก้า
嗨，今天星期几？
ทำไมนายไม่ขับรถล่ะ
มันสะดุดตาเกินไป
一见到你，
อ๋อ
让心跳继续一百一，砰砰砰闹心。砰，你还没有起，没看到我发的信息，有没有人告诉你我很想你？
ไปได้ยัง
恋爱在流行，你还要静静，就连月亮都被叫醒，流星都会停。情歌在
ไปแล้ว พี่เฉินเออ
ยังดีที่ไม่ถูกเห็น
流行，我唱给你听。
กลัวถูกคนเห็นเหรอ
我们要慢慢培养感情，
ไม่กลัว ทำไมต้องกลัวด้วย
我相信你心。
อืม นายบอกมาทำธุระทันหรือเปล่าฉันเรียกแท็กซี่ได้นะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ งั้นดื่มหมดค่อยไปนะ
วันนี้วันหยุด ไม่ต้องรีบ ค่อยๆดื่มเถอะ